วันนี้นะครับผมจะมาตอบข้อสงสัยข้อหนึ่งนะครับสำหรับพนักงานราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชการหน่วยงานไหนก็ช่างนะครับผมตอนนี้มีปัญหาเข้ามาเยอะครับที่ราชการถามเราเข้ามาข้อแรกเลยนะครับ กลัวเรื่องของภาระเพราะว่าราชการผมเข้าใจครับจะมีหักเงินกู้สหกรณ์เงินกู้ต่างๆนะครับทำให้การรับเงินเดือนในแต่ละเดือนค่อนข้างเหลือน้อยนะครับผมวันนี้ผมจะบอกวิธีหาทางออกให้นะครับ จริงๆ ไม่ว่าคุณสมมติคุณหาเงินเดือนแค่ 20,000 ดีกว่าผมยกตัวอย่างคุณหาเงินเดือนแค่ 20,000 คุณหักแล้วเหลือ 4 5,000 ไม่ได้มีผลต่อการออกรถนะครับผมยังถือว่าคุณหาเงินเดือน 20,000 บาทอยู่นะครับผมเพียงแค่คุณขออย่างนี้ครับคุณขอเป็นหนังสือรับรองนะครับเวลายื่นไฟแนนซ์คุณขอเป็นหนังสือรับรอง ราชการมายื่นกับเรา เรามีแบงค์ที่ไม่ดูภาระนะครับผมไม่ดูเงินคงเหลือต่อเดือนนะครับแต่ขออย่างเดียวว่า ฐานเงินเดือนนะครับผมตั้งต้นมาเท่าไหร่แล้วนับเท่านั้นนะครับการออกรถจริงๆไม่ยากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้อง2เท่าค่างวด 1.5 เท่าค่างวดเราก็สามารถทำได้แล้วนะครับคุณสามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วอ่ะแต่วันนี้ยกตัวอย่างไหนๆก็ยกตัวอย่างมาแล้วคุณเงินเดือน 20,000 คุณหารถผ่อนนะครับผม 10,000 ไม่เกิน 11,000 ได้เลยนะครับผมหารถผ่อนที่ไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งรถผ่อนไม่เกิน 10,000 บาทมีอะไรบ้างค่อนข้างเยอะเลยครับเป็นรถเก๋งไซส์กลางรถเก๋งไซส์เล็กรถกระบะแคป4ประตูยกสูงได้หมดเลยนะครับผมจริงๆแล้วอย่าเพิ่งห่วงนะครับว่าจะออกรถไม่ได้ ขออย่างเดียวอย่างที่บอกคุณไม่ติดแบ็คลิสต์คุณมีหน้าที่การงานชัดเจน ยิ่งคุณเป็นราชการนะครับทำไมคุณจะออกไม่ได้ ยังไงรีบติดต่อมานะครับ ถ้าท่านใดติดต่อมาไวๆเรายังมีโปรช่วยผ่อนอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ การที่เรามีโปรช่วยผ่อนใน 3 เดือนแรก คุณสบายไปแล้ว ไม่พอ 10 เดือนต่อจากนั้น คุณก็ยังไม่ต้องเริ่มผ่อนที่มันหนักถูกไหมครับ ยังมีเวลาเก็บเงินไปเที่ยวอีกเยอะนะครับ ยิ่งใกล้สงกรานต์แล้วติดต่อมาเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ